อุ้ยอุ้ยอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้ว โอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยสองตัว
ตัวใหญ่
โอ้ เต่าโอ้ย
นี่สองตัวอุ้ยมาแล้วทุกคนโอ้
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมาก
เมฆเยอะ
ใช่วันนี้ถือว่าเมฆเยอะเนาะ มันก็มีทั้งเดี๋ยวก็แดดหุบเนาะ
อืมใช่
แต่ปลาก็
เขาดีมาก
ถือว่าเข้าดีมากกินข้าวทุกคน ดูบรรยากาศโอ้โห
ใช่ ดีนะที่ว่าฟ้ามันครึ้มๆแดดไม่ค่อยมี
แต่ก็ได้ปลานิล
ใช่
ไปทำกับข้าว
ไม้นี้ มีแค่ปลานิลอย่างเดียว
ปลานิลอย่างเดียวเลยทุกคนไม่เจอปลาอย่างอื่นเลย
ใช่ไม่มีปลาอย่างอื่นเลย น้ำก็น่าเล่น
อันนี้คือแดดมันหุบๆเนาะ หุยมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนหุยฮึบ โอ้โหย ไหนไหนปิดหน้าแล้วค่ะอ่ะ
โอ้หนักเลย กี่ตัวอุ้ยสองตัวตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ย
อุ้ยตัวอันนี้ตัวใหญ่อะ
มา มา
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยขึ้นมาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคนดู
เมื่อกี้สามอันนี้อีกสองโอ้โห
โอ้ย โอ้ยตัวแบบสวยเลยเนาะ
ใช่
ดูคันยาว ฮึบ อยู่ไหม
น่าจะอยู่นะโอ้โหหนักเลยอ่ะ อุ้ยน่าจะสองตัวขึ้น
ตึงๆมืออยู่
ใช่ตึงมือโอ้โหตัวเดียว
ตัวเดียว โอ้ย ตัวใหญ่ ฮะยกอีกแล้ว
ยกอีกแล้วโอ้โห
โอ้ย
มาแบบรัวๆเลยทุกคนโอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะคันนี้ยังไม่ได้ลงเลย
3 นาทีติดโอ้โห
เฮ้
อันนี้น่าจะสักตัวหนึ่ง เพราะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
แต่ก็ถือว่าเข้า
ใช่เหมือนเข้าเรื่อยๆแบบว่าไม่ต้องนั่งกันเลยทีเดียวตัว
สามตัวโหขึ้นมา
โอ้โห มาได้ไง3 ตัว
ป๊าด สามตัว
ยกเบาๆแต่มา3 ตัว size mini
กำลังทอดนะเนาะ
size mini โอ้โห
อุ้ย
3 นาทีเลยโอ้โห มัน อุ้ยอันนี้หนักว่ะ น่าจะ2 ตัว
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ย
กี่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวสองสอง
สองโอ้ยตัวใหญ่ ไม่น่าล่ะเพราะว่ามันตึงมือ
ยังไงถือว่าอุ้ย
สุดยอด
นี่ ข้างบนหนึ่ง
โอ้โห
อยู่ข้างล่างอีก
สุดยอด
คันเดิม
คันแดงอันเดิม
ใช่เพิ่งจะลงเมื่อกี้
เพิ่งจะลงเมื่อกี้นะ ใช่เปล่า
อ่ะลองดู
แกเพิ่งจะเฟี้ยงเองนะ
ใช่เพิ่งจะลงไปเอง
โอ้โหหนักด้วยนะ
เพิ่งจะลงไปเมื่อกี้เองนะ
สองตัว โอ้ยังลงไม่ถึง3 นาทีเลย มาดูเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว หูย
ไอ้คันแดงนี่คือโอ้โห สั้นดีจริงๆเลย จะบอกว่าคันแดงนี่มานมาก กี่ตัว มาดูกันกี่ตัว
โอ้โห
สอง
สองตัวสองหรือสาม
สอง
สอง
สุดยอดโอ้ยตัวใหญ่ด้วย อุ้ย
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก เงียบมากเลยอ่ะ
คันนี้คือลงไว้นานแล้ว
มันเงียบมากเลยเอาขึ้นมาดูสิ
ตึงมือไหม
นิดนึง เหมือนมี อะไร บางอย่างแอบมีตัวใหญ่ด้วย ไปทางไหนล่ะ
มาเอาขึ้นมาเลยหมุนขึ้นมาฮึบปึ๊บ
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยนะโอ้4 นิ้ว
ดูทุกคน4 นิ้ว
4 นิ้วโอ้โห
4 นิ้วนะ
แต่คือมันเงียบมากเลย ดูดูดู นิดนิด
ตึงนิดนิด
ตึงนิดนิด ตึงนิดนิด
อยู่ไหม
น่าจะอยู่นะ
เป็นไงโอ้โหนี่
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ สายสวย
สายสวยเยี่ยวเองละ
เดี๋ยวเลย
มา นี่ไอตัวหมานคือคันนี้ ลง1 นาทีรู้เรื่อง โอ้ยหนักเลยอ่ะ โอ้ย หนักมาก น่าจะไม่ต่ำกว่า2โอ้ย3
โอ้โห3 ตัว
หมัน หลุดไปตัวหนึ่งเขาแบบรัวๆเอาอีกแล้ว โอ้ยคันแดงนี่มันดีแท้ ไม่ได้พักกันเลยทีเดียว อย่างหนักเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ได้ใหญ่เหมือนปลาเลี้ยงเพราะนี่มันเป็นปลาธรรมโอ้โห3 ตัว ไอ้นี่มันเป็นปลาธรรมชาติโอ้โห
3 ตัว
สุดยอด
มาทุกคนนี่3 ตัว
3 ตัว โอ้โหใช่ไหม
สวย
ใช่ใช้ ไซส์สวยไซส์สวย
ไซส์สวย
แต่ตัวมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนปลาเลี้ยงเพราะนี่มันเป็นปลาธรรมชาตินี่ก็จะประมาณไซส์ขนาดนี้ นี่โอ้โห3 ตัว
3 ตัวๆว่าโอเค
มารัวๆคันแดงเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วตัว
เพิ่งจะเฟี้ยงเมื่อกี้ไม่ต้องนั่งเลย
ไป ลองดูลองดู ฮึบ
หมานเกินคันแดง
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเข้าแบบรัวๆ
อุ้ย โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดเลย
เฟี้ยงยังไม่ถึง3 นาที
คือว่ามันไม่ค่อยมีร่มต้นไม้เนาะๆใช่มันจะเป็นโล่งๆแต่คือว่าต้องร่ม
ใช่มันจะเป็นโล่ง วันนี้รีบใช่ไหมเรารีบเราก็เลยไม่ได้เตรียมร่มมา
ร่มเราก็ไม่ได้เอามาทุกคน นี่
วันนี้กะว่าจะเอาแค่20 ตัวแต่นี้มันเลยละมันเกือบ30แหละ มาดู หนักอีกแล้ว
หนักอีกแล้วตึงๆมือใช่ไหม
อีกแล้ว ปลายไม่กระดิกแต่หนักอีกแล้วโอ้โห
แต่เหมือนว่าจะติดสองคันนะ
ใช่
คันกลาง
คันยาวนี่ก็คันกลางนี่ก็โอ้โห โยกอย่างแรงโอ้ยสองตัว
ฮึบ
โอ้ยไซส์ใหญ่ด้วยนะ
ไป โห
เดี๋ยวไปดูคันยาว มาดูคันกลางกันนี่
อ่ะ
นี่อันนี้ก็ โยกไม่เบา
โหดูทุกคน
โอ้ยยังหนักเลย
เหรอ
โอ้โห
ฮึบ
หนักมาก
โอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยสองตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเวียงขึ้นทางซ้ายนี่ เวียงขึ้นมาทางซ้าย โอ้โหโอ้โห ทุกคนมันตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่
ใช่ใช่ใช่ มาเอาขึ้นมาทางซ้ายเลยหมุนขึ้นมาหมุนหมุน หมุนหมุนปึ๊บ โอ้โห
เขาว่าทำไมแบบ
ตัวใหญ่เนาะ อุ้ย
มันหนักมากเลยโอ้โห ยอดไม่รู้จะปลดอันไหนก่อนดี
สุดยอด ดูทุกคนโอ้ยอันนี้ประมาณสี่นิ้ว
โอ้โห ใช่
4-5 นิ้วเลยแหละ
โอ้โหนี่ต้องให้ดูอย่างนี้
นี่
โอ้
ตัวใหญ่เนาะนี่
สุดยอด กลางพอไหม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคันนี้ โอ้โห ยังหนักเลย
ตึงเลยไหม
ใช่ โอ้โห
สองตัวสองตัว
สองตัวตัวเบลอโอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยทุกคนดู
ไม่น่าละมันตึงมือ
โอ้นี่ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
สวย
สุดยอด เข้าอีกแล้วเหรอ โอ้ย
ไม่ ตัวเล็กเปล่า
ใช่ไหม แต่คันยาวนี่ชอบติดตัวใหญ่นะ ก็พอได้โอ้โห เข้าเรื่อยๆ
นี่ทุกคน ถือว่า
พอได้พอได้
สวย
ใช่
เริ่มเงียบแล้วเนาะ
เริ่มเงียบแล้ว
เงียบแบบว่าพักใหญ่ๆเลย อันนี้คือเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเนาะทุกคน
ใช่
เดี๋ยวเรารอ
ครึ่งวันแล้ว
<laughs> ครึ่งวัน อันเดี๋ยวเราจะเก็บเบ็ด กลับแล้ว โอ้ย
ติดมาตัวหนึ่ง
แอบติดมาตัวหนึ่ง ก็ยังติดมาตัวหนึ่ง
แอบมาแบบเงียบๆแบบไม่โยกเลย จะไม่มีอะไรหรอกเบามากเลย
ไปดูผลงานรวมกันปุ๊กลุก
ไป
นี่ทุกคน ผลงานรวมวันนี้
โอ้โห หนึ่ง สอง สาม นี่
โอ้โห
มันหนักมาก
ทุกคนคิดว่ากี่โล <laughs> นี่ มีแต่ปลานิลทั้งนั้นโห
ใช่
แปลว่าตึง ตึงมือเลยนะ
นี่
ถือว่าโอเคนะวันนี้ หมาน
สุดยอด
ไปทุกคนกลับบ้านกัน